ชาดก ห้าร้อย ชาติ กาสาวชาดก ชาดกว่าด้วย ผ้ากาสาวพัสตร์ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ ครั้นเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปักธงชัยแห่งอริยสัจ ประกาศพระศาสนาขึ้น ณใจกลางชมพูทวีปนั้น กุลบุตรจากทุกวรรณะ ทั้งคหบดี มหาเศรษฐี กษัตริย์ และพราหมณ์หลายตระกูล ต่างพากันสละบ้านเรือน ออกบวชในพระศาสนากันอย่างมากมาย ส่วนที่ไม่ได้ออกบวชต่างก็ปวารณาตนเป็นพุทธมามกะ ให้การนิมนต์ถวายนิตยภัตอย่างดีเลิศกันถ้วนทั่วทุกแว่นแคว้น ไม่เฉพาะแต่ในมคธและโกศลรัฐเท่านั้น ด้วยเหตุนี้จึงเป็นที่ริษยาแก่เหล่าอลัชชี นักบวชนอกศาสนาอย่างยิ่ง กระทั่งกาลต่อมาก็เกิดมลทินแปดเปื้อนพุทธศาสนาของพระพุทธองค์เข้าจนได้ ชิ ถวายแต่พระภิกษุ พวกเราก็ถือเป็นนักบวชเหมือนกัน ทำไมไม่มีใครคิดจะมาถวายเรามั่งเลยนี่ ถ้าเจ้าอยากได้ของถวาย ข้ามีแผน เชอะ คอยดูเถอะ เจ้าจะมีกินไม่แพ้ภิกษุเหล่านั้นหรอก มารศาสนาเหล่านี้พากันปลงผม โกนศีรษะ หาผ้ากาสาวะมาห่มตามสาวกสงฆ์ของพระพุทธศาสดา เพื่อหวังหลอกลวงเอาอาหารจากการบิณฑบาตชาวพระนคร แม้เจ้านี้ก็ช่างฉลาดจริงๆเลย แค่นี้เราก็ได้อาหารจากการถวายแล้ว เชื่อข้าแล้วดีเอง รีบไปเถอะ ป่านนี้ชาวบ้านชาวช่องคงรอให้เราออกบิณฑบาตแล้วละ จากนั้นภิกษุปลอมก็เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว บางครั้งก็มีพฤติกรรมคล้ายโจรขโมย มิได้สำรวมกายใจเป็นสงฆ์ได้แม้เพียงน้อย แต่ได้สั่นคลอนศรัทธาของพุทธศาสนิกชนอย่างมหาศาล เจ้าว่าภิกษุที่เราใส่บาตรไปเมื่อกี้ เป็นภิกษุจริงหรือปลอมกันแน่ ดูทะแม่งทะแม่ง ต้องเป็นภิกษุปลอมแน่เลย ท่านดูสิ เดินไม่สำรวมสักนิด รู้งี้ไม่ใส่บาตรก็ดีหรอก การลอกเลียนปลอมปนกับภิกษุที่เหล่าอลัชชีกระทำครั้งนี้ เป็นความวิตกใหญ่หลวงของสงฆ์สภาในพระเชตวัน ภิกษุทั้งสิ้นพากันจับกลุ่มวิพากษ์เหตุการณ์หาทางแก้ไข สมเด็จพระพุทธศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสดับถึงวิกฤตทางศรัทธาและทุกข์ร้อนของพระสาวกทั้งหลาย ทรงมีพระกรุณาธิคุณให้เห็นความเป็นธรรมดา แห่งทุกข์นั้นว่ามิใช่เพิ่งเกิดขึ้นแต่บัดนี้เท่านั้น จากนั้นพระองค์ก็ทรงยกเอากาสาวชาดกขึ้น แสดงให้ภิกษุทั้งสิ้นรู้ถึงวิบากกรรมอันเคยเกิดมาแล้วในบัดนั้น ในพาราณสีเมื่อกาลหนึ่ง การค้าพาณิชย์เจริญรุ่งเรืองที่นี่เป็นอย่างมาก ทั้งแพรพรรณอัญมณีและเครื่องใช้สิ่งประดับเคหสถานต่างๆ ล้วนเป็นที่ต้องการของชาวนครใกล้ไกลทั้งสิ้น ร้านขายงาช้างร้านใหญ่ของพาราณสีก็เป็นหนึ่งในความนิยมนั้น งาช้างที่เป็นเครื่องตกแต่งบอกฐานะโอ่อ่าของคหบดี ต่างพากันหมดลงอย่างรวดเร็ว นายพาณิชย์จึงประกาศหาพรานไปฆ่าช้างป่า ตัดงามาทำกำไรต่อ โดยมีค่าช้างอย่างงดงาม เฮ้อ งาช้างของเราจะหมดแล้วเหรอเนี่ย ตายแน่ๆ จะเอาที่ไหนมาขายอีกละเนี่ย ได้กำไรดีนักเชียว อย่างนี้ต้องหาซื้อจากพรานซะหน่อยแล้วละ ไม่นานนักนายพาณิชย์ก็ได้ตัวพรานดังต้องการ วางใจเถิดนายวานิช ข้าจะนำงาสวยงามมาส่งให้ทุกวันให้จงได้ นายจงเตรียมช่างประดิษฐ์งาช้างไว้เถิด ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็รีบไปเถอะ ที่ชายขอบแคว้นกาสี ในป่าทักขิณาคีรียังมีโขลงช้างออกหากินอยู่หลายสิบตัว เร่งไปฆ่าเอางามาให้เราเถิด ได้เลย ข้าจะรีบตามรอยมันไป ท่านจงเตรียมค่าจ้างไว้ก็แล้วกัน พรานคนนี้มีใจเหี้ยมโหด มีความคิดเจ้าเล่ห์ เขาใช้เวลาไม่นาน ก็สำรวจเส้นทางที่โขลงช้างใช้สัญจรไปมาได้หมด เมื่อศึกษาอยู่นาน นายพรานก็รู้ว่าช้างพลายหลายตัวอยู่รวมกันอย่างมีวินัยได้ ก็เพราะมีพญาช้างเป็นผู้นำ ช้างทุกตัวเดินเรียงแถวไปหากินในป่า แล้วกลับมารวมโขลงอย่างมีระเบียบทุกวัน พญาช้างที่รับผิดชอบนั้นก็ดูแลทุกสุขและความเป็นไปของบริวารมิได้ละเลย ใครเดือดร้อนหรือคับข้องใจสิ่งใด ก็อย่าได้เป็นทุกข์อยู่ตัวเดียวนะ เรายินดีช่วยเหลือ ท่านพญาช้าง ข้าหิวมากเลย ท่านช่วยนำทางพวกเราไปหาอาหารที่เยอะๆได้ไหมล่ะ ฮ่า เจ้านี่ก็จริงๆเลย นึกว่ามีปัญหาอะไรมากมาย ได้สิ เราจะพาพวกเจ้าไปหากินที่ใหม่ รับรองว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์อาหารเพียบแน่ ความเป็นอยู่ของช้างโขลงนี้รัดกุม มีวินัย จนพรานไม่เห็นหนทางเข้าใกล้ได้เลย แต่สมองเจ้าเล่ห์ของนายพรานก็คิดออกจนได้ ฮ่า ในที่สุดเราก็คิดแผนออก แต่เดิมมาพญาช้างย่อมเคารพต่อพระอรหันต์ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องปลอมตัวเป็นพระให้มันเคารพเรา แค่นี้ก็จัดการไอ้พวกช้างนั้นได้ง่ายดาย ย้อมผ้าด้วยน้ำฝาดซะ ก็กลายเป็นผ้าสาวะ โกนคิ้วโกนหนวดซะ ห่มผ้าจีวรเข้า ช้างก็ย่อมมองเราเป็นพระอรหันต์มาโปรดแน่ ฮ่า ข้านี่ฉลาดจริงๆ พรานฆ่าช้างเมื่อครองจีวรจนดูเป็นพระภิกษุแล้ว ก็คว้าอาวุธหอกและมีดคมกริบขึ้นไปบนที่สูง มองหาทำเลที่จะเข้าใกล้ช้างได้ง่ายที่สุด ต้นไม้ใหญ่ใกล้ทางเดินตรงนั้นแหละ เหมาะสมสุดๆ พรานชั่ว เมื่อซุกซ่อนอาวุธไว้ใกล้ตัวแล้ว ก็วางท่าเหมือนเถระผู้ใหญ่ดูสมถะมากด้วยเมตตาบารมี นั่งรอโขลงช้างอย่างจดจ่อ อืม มากันแล้ว ฮะ พญาช้างนำหน้ามาเช่นเคย เราก็ต้องเอาให้เนียน โอ้ น่าเคารพจริงๆเลย เราเนี่ย เมื่อพญาช้างพบพระสงฆ์มาทำสมาธิกลางป่าดง ก็เข้าใจว่าคงเป็นพระอรหันต์มาโปรดก็ยกงวงขึ้นทำความเคารพก่อนนำบริวารเดินผ่านไป โอ้พระอรหันต์โปรดรับการคารวะจากข้าน้อยตามสมควรแก่อัตภาพเถิด พวกเจ้าทุกตัวรีบนั่งทำความเคารพพระอรหันต์ท่านนี้สิ พรานใจโหดแสร้งนั่งสมาธิรอจนช้างทั้งหมดเดินผ่านไป และเมื่อช้างตัวสุดท้ายคล้อยหลัง พระปลอมก็คว้าหอกออกข้ามตามทันที เฮ้ย ได้โอกาสสละงาช้างคู่แรกในโครงการนี้ มัวแต่เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม ไม่ทันโขลง ก็ต้องพบจุดจบอย่างนี้ละ เมื่อได้ระยะสังหาร พรานชั่วก็เริ่มทำตามขั้นตอนที่วางไว้ อืม ระยะนี้แหละกำลังดี ช้างตัวอื่นในโขลงก็คงไม่รู้หรอก เราแอบฆ่าเพื่อนของมัน โอ้ โอ้โห ตรงเป้าเป๊ะเลย ปักหัวใจจมหอกเลยทีเดียว โอ้ย เจ้าพรานชั่ว ปลอมเป็นพระมาหลอกเราหรือเนี่ย โอ้ย ถึงรู้ก็สายเสียแล้ว เจ้าช้างหน้าโง่เอ้ย ดิ้นไปเถอะดิ้นไป ประเดี๋ยวพอเจ้าตายไป งาของแกก็จะกลายมาเป็นของฉัน รายได้งามจริงๆ หลังจากที่ช้างเชือกนั้นหมดลมหายใจ พระสงฆ์ปลอมใช้อีกเวลาไม่นาน ในการตัดเอางาทั้งสองข้างก่อนรีบจ้ำออกจากป่า จีวรผืนนี้ดีจังเลย ห่มแล้ว หลอกใครก็เนียน พอเราแก้มาห่อของหนักๆก็สะดวกสบาย จะเดินเหินก็คล่อง เห็นเงินอยู่รำไรรำไร พรานใจร้ายใช้วิธีเดิมหลอกฆ่าช้างโขลงนี้จนร่อยหรอลงไป เป็นที่ผิดสังเกตแก่พญาช้างผู้ไม่ดูดายความทุกข์ร้อนของบริวารในเวลาไม่นานนัก ทำไมพักนี้สมาชิกในโขลงของเราค่อยๆหายไปทีละตัวสองตัว ต้องมีเหตุร้ายมีผู้ลอบกัดพวกเราข้างหลังแน่ๆ พวกเจ้าทุกตัวฟังทางนี้ เราสงสัยว่า อาจจะมีผู้ลอบทำร้ายพวกเรา วันนี้เราจะเดินอยู่หลังสุดเอง ขอให้ผู้ช่วยขึ้นมาเป็นตัวนำโขลงไปก่อน พวกเจ้าเองก็ต้องระมัดระวังตัวเอง อะไรที่ผิดสังเกตหรือคนแปลกหน้าก็ต้องระวังไว้ในเรื่องของคนแปลกหน้า เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นพระอรหันต์ท่านนั้น ต้องใช่แน่ๆ ท่านพญาช้างมันน่าแปลกนัก อยู่ๆทำไมพวกเราถึงเจอพระอรหันต์นั้นทุกวัน ภายหลังเจอกัน พี่ๆน้องๆของเราก็เริ่มหายไปทีละเชือกสองเชือก เมื่อช้างทั้งหมดรู้ตัวถึงภัยร้ายที่จะมาเยือน ก็เริ่มระมัดระวังตัวเอง และก็เป็นดังที่คิดไว้ วันนี้ช้างทั้งโขลงก็เดินทางมาเจอพระอรหันต์ที่เป็นนายพรานปลอมตัวมาอีกเช่นเคย มากันแล้ว มากันแล้วเหรอ อือฮือ แต่ละตัว งาสวยๆงามๆทั้งนั้น ยิ่งตัวหลังสุดนี่ยิ่งสวย เสร็จเราแน่เจ้าช้างเอ๋ย นั่นไงท่านพญาช้าง เจอพระรูปนั้นอีกแล้ว พวกเจ้าอยู่นิ่งๆไว้ อย่าทำตัวผิดปกติ เราจะจัดการกับพระปลอมนี่เอง เมื่อขบวนช้างเดินไปไกล ทิ้งให้พญาช้างเดินหลังสุด ไกลจากฝูง ภิกษุกำมะลอก็เริ่มทำตามแผน เหมือนเช่นทุกที พญาช้างเองก็แสร้งเดินช้าๆ พลางชำเลืองคอยระมัดระวังอยู่ และแน่ใจชัดแจ้งว่าเป็นนายพรานปลอมตัวมา เดินช้าๆอย่างนั้นละพ่อเอ๋ย อีกนิดนึงเถอะ จะพุ่งหอกให้โดนหัวใจเลย นั่นไง เริ่มโผล่อาวุธออกมาแล้ว ออกมาแล้วล่ะสิ ไอ้คนใจบาป ทำลายพระศาสนา บังอาจจะเอาชีวิตเราเชียว นั่น ถือหอกวิ่งมาแล้ว เฮ้อ เฮ้อ เข้ามาสิ เดี๋ยวเจ้าก็จะรู้ คิดจะมาเล่นกับพญาช้าง วันนี้ล่ะ โดนแน่เจ้าช้างเอ๋ย ของางามๆของเจ้าเถิดนะ วินาทีนั้น พรานป่าช้าง รวมกำลังพุ่งหอกสู่จุดตาย คือรักแร้แดง หรือหัวใจพญาช้างอย่างมั่นใจ เอางามาให้ข้าเถอะ พญาช้างที่ระวังตัวอยู่แล้ว ก็เบี่ยงกายหลบ เอางวงมาจับหอกของพรานไว้ได้ โดยไม่ได้รับอันตรายเลย คิดจะแทงเราหรือ หอกแค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้หรอก เมื่อเห็นว่าหอกทำอะไรพญาช้างไม่ได้ พรานชั่ว ก็พรานชั่ว ก็คว้ามีดเล่มยาว หมายจะขว้างใส่ แต่พริบตาพญาช้างก็แล่นเข้าประชิดตัว มารศาสนาตัวชั่วร้าย โอ้ย ตายแล้วเรา พลาดจนได้ อย่าทำอะไรเราเลยนะ อย่ายอมแล้วจ้า ข้ายอมแล้ว บาปของเจ้าที่ล่วงเกินพระศาสนาแบบนี้ สมควรให้ตกนรกซะเดี๋ยวนี้ อย่าเลยจ้า อย่าเลย ปล่อยข้าไปเถอะ ข้ารู้สึกผิดแล้ว พญาช้างอยากลงโทษให้พรานชั่วให้ตายตกไปตามชีวิตบริวาร แต่เห็นแก่ผ้าเหลืองกาสาวพัสตร์ในพระพุทธศาสนา จึงลงโทษสถานเบาให้เข็ดหลาบ โดยการจับ ฟาดกับต้นไม้อย่างแรง โอ้ย แรงซะขนาดนี้ กระดูกเราจะหักไหมเนี่ย โอ้ย ซี่โครงจะเหลือไหม สุดท้าย พรานก็ต้องออกจากป่าโดยให้สัตย์ปฏิญาณว่าจะเลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิต และตั้งอยู่ในศีลธรรมอันดีตลอดไป พญาช้างเปลื้องผ้ากาสาวพัสตร์ออกจากกายอันสกปรกของพราน แล้วก็ปล่อยกลับไป เมื่อเหตุร้ายจากพรานที่ปลอมเป็นภิกษุผ่านพ้นไป ดุจกันกับที่อลัชชีเอาจีวรผ้ากาสาวพัสตร์ห่มปลอมเป็นพระสงฆ์ในกาลสมัยต่อมา พญาช้างก็พาบริวารออกหากินในป่าลึกเข้าไปอีกจนปลอดภัยอยู่จนสิ้นอายุขัยตามวาระกรรม สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แสดงพระธรรมเทศนาจบแล้ว ตรัสอริยสัจสี่โดยอเนกปริยาย ภิกษุทั้งหลายก็สามารถคลายความโกรธเคืองกังวล ต่อมารศาสนา คืออลัชชีเหล่านั้นได้ ในพุทธกาลนั้นพ่อค้างาช้างกำเนิดเป็นผู้นำเหล่าอลัชชี พรานฆ่าช้างกำเนิดเป็นอลัชชี พญาช้างสารเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดกห้าร้อยชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ